ปัจจุบันประเทศไทยกัญชาเสรีหรือยัง มีศิลปินสูบโชว์บนเวทีทำไมตำรวจไม่จับ ปัจจุบัน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทย ยังไม่มีกฎหมายที่รับรองกัญชาเสรี อย่างสมบูรณ์แม้ว่าจะมีการปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดประเภทที่ ห้า เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่การใช้กัญชายังจำกัดอยู่ในกรอบของการแพทย์และสุขภาพการใช้เพื่อสันทนาการ หรือสูบในที่สาธารณะยังคงเป็นเรื่องที่มีข้อจำกัดทางกฎหมาย เกี่ยวกับกรณีศิลปินสูบกัญชาบนเวที และตำรวจไม่ดำเนินการจับกุมอาจเกิดจากหลายปัจจัย เช่น ช่องว่างทางกฎหมาย การปลดล็อกกัญชา โดยไม่มีการออกกฎหมายควบคุมที่ชัดเจนทำให้เกิดความสับสนในการบังคับใช้กฎหมาย การบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เข้มงวด เจ้าหน้าที่อาจเลือกที่จะไม่ดำเนินการในบางกรณีโดยพิจารณาจากบริบทหรือความเหมาะสมของสถานการณ์ การตีความกฎหมายที่แตกต่างกัน เจ้าหน้าที่แต่ละคนอาจมีการตีความกฎหมายเกี่ยวกับกัญชาที่แตกต่างกันส่งผลต่อการตัดสินใจในการดำเนินคดี อย่างไรก็ตามการสูบกัญชาในที่สาธารณะยังคงเป็นเรื่องที่มีข้อจำกัดทางกฎหมาย และอาจถูกดำเนินคดีหากมีการร้องเรียนหรือพบเห็นการกระทำดังกล่าว